สวัสดีครับ ในคลิปนี้ เรามาทำการ Flash BIOS Mainboard ASUS H หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming กันนะครับ เป็น Mainboard ที่สวยมากฟังก์ชันดี แล้วก็มีความแข็งแกร่ง เสถียรครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เสียบ Bootable Windows ก็คือผมใช้ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ของ Samsung และเสียบ ยู เอส บี ลงไปที่ช่อง ยู เอส บี ของ Mainboard นะครับ จากนั้นพอเข้า Windows มาแล้วทำเหมือนเช่นเคยครับ เข้าอินเทอร์เน็ต พิมพ์ไปว่า ASUS H หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming เข้าเว็บของ ASUS ครับ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอหน้านี้เลย ก็เลือก Driver and เครื่องมือ เลือกไปที่ BIOS and Firmware ปึ้ง แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นี่เวอร์ชันสามแปดศูนย์ห้า เอ่อ BIOS นี้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว เปิดโฟลเดอร์ เจอโฟลเดอร์นี้คลิกขวาเลือก cut เอาไปไว้ในแฟลชแฟลชไดรฟ์เรา วางลงไป แตกไฟล์ครับ ต้องมี WinRAR นะ ของผมใช้ WinRAR แตกไฟล์ มันก็จะอยู่นี้ ไฟล์นี้อยู่ที่หน้า root เสร็จแล้วแค่นี้เอง Restart ครับ โอ้ แต่เขาให้อัปเดต and restart ต้องรอแน่ ๆ เลย รอครับ MAINBOARD ดูดีมากนะรุ่นเนี้ย ดูถึกๆอะมี ยู เอส บี สาม slash หนึ่งสองเนี่ยอาจจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สองไหม ช่อง SATA หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่อง มี SATA เล็กๆด้วย ดูดี Supreme เอฟ เอ็กซ์ นี่มีไฟแดงๆ กระพริบกระพริบ นี่ ตอนนี้ Windows ผมก็อัปเดตนะครับแล้วรอสักพักหนึ่งอะรอ Windows อัปเดตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา สักครู่ อ่ามาแล้วครับ restart ใหม่ อ้าว restart กด delete เนาะ กด delete ตึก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  เข้าหน้านี้ จริงๆอ่ะมันเป็น BIOS สามแปดศูนย์ห้า อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแฟลชทับได้ก็กด เอฟ เจ็ด ครับ ไปที่ Tool เนาะ แล้วก็เข้า ASUS Easy Flash สาม Utility กด Enter เลือกจาก Via Storage Device อุปกรณ์ที่เป็นสต็อกของเราเอง Enter แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมาไว้ที่หน้า root ของ Flash Drive Enter อ่านไฟล์เปล่า Yes แล้วก็รอครับ รอระบบ ประมวลผล สินค้าดีๆมากมายนะครับ บนเว็บไซต์ของเรา คัดสรรสินค้าอย่างดี เทสให้อย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ เสร็จแล้ว โอเค Enter ดับ แล้วก็รอ รอติด เดี๋ยวจะมีเทสการ์ดจงการ์ดจอต่อจากคลิปนี้นะครับ เทสไปเรื่อยๆ เรียบร้อยกด เอฟ หนึ่ง การ FLASH BIOS ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ขอบคุณที่รับชมมากครับ